Wee are NOOB.
รู้แล้วทางรถไฟทางนั้นอ่ะมันคือทางลัดที่สามารถให้เราไปได้ซึ่งเราต้องเร่งมาเลย เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไม่ได้จะถอยหลังเยอะขนาดนี้โอ้ตกเลยจะเดินหน้าด้วยซ้ำแต่รถเบรกไม่อยู่ ไม่ไปทางลัดแล้วไปทางธรรมดา
ฉันจะลองไปหานายดู ฉันจะตามนายไป โอ๊ะ ความ แต่ว่ายังไปได้อยู่ ด้วยความเร็วของฉัน เดินชักกระดึกเลย โอ้ย ตามนายไม่ทันแล้ว
นี่ขนาดฉันขับช้าเนี่ย
ฉันคว่ำไงเลยตามไม่ทัน
โอเค ทำไมมันเขียนว่ารถพังอยู่ข้างบนน่ะ บั๊กหรืออะไรเนี่ย
หวัดดีโด ถึงนายแล้ว
โอ้สวัสดีหมู ฉันเคลียร์ซอมบี้ให้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขอบคุณที่มีน้ำใจ
ตรงนี้นายมาผ่านนายนายต้องมาผ่าน
ฉันไม่เคยผ่าน
นายน้ำมันนายเหลืออะไร
จะหมดแล้ว
นายไปซื้อน้ำมันสีฟ้าเพิ่มสักแกลลอนหนึ่งดิ
อะแล้วฉันลืมกดนี่ ฉันเลยต้องเริ่มใหม่ โดยที่ไม่ได้เงินเพิ่มแกลลอนสีฟ้าเงินก็ไม่พอ
เบรกเบรกเบรก
ต้องใช้แกลลอนธรรมดา ใช้แกลลอนธรรมดาให้เงินหมดไปเลย
เราน้ำหนักจะไหวเหรอ
จริงๆอะ จริงๆฉันมีอยู่แล้วนะ แต่ว่าน้ำหนักไม่พอ จริงๆฉันมีแล้ว ฉันลืมไปแต่ว่าน้ำหนักไม่พอ
โอเคน่าจะไปได้แล้วเราเบรกนิดนึงแล้วเราก็เลี้ยวไปด้านขวา โอเค โอเค ตรงนี้ที่ซอมบี้เยอะเหลือกระสุนหกร้อย
โอ้โห ความเร็วเร็วกว่าเดิมมันล้านเท่าอะตอนเนี้ย
เพราะอะไร
เอาแล้วน้ำหนักพอแล้ว เย้ น้ำหนักพอแล้ว เพราะล้อสีฟ้าสามอัน เพราะล้อสีฟ้าไม่กี่อันช่วยชีวิตฉันไม่ได้แล้วแหละ
ไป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  ใกล้ถึงแล้วมีนี่มารถไฟ รอ ถ้าชนนี่ตายเลยไหมเนี่ยโอเคไปแบบนี้สนุกมากเลยอะ
อุ้ยกดกดกดโอเคยังได้ตังค์อยู่ ตุยแต่กด เอาตังค์ตรง checkpoint checkpoint ทันเลยได้ตังค์โอเคโอเคโอเคห
ได้แล้ว
นึ่ง
ส่งของก่อน
สองสาม
โอเคทีนี้เราก็ทำสำเร็จแล้วแต่เราจะลองไปไกลๆที่สุดอุ้ยอึดมาก
ซื้ออันนี้สาม
ตัวนี้อึดมากเลย
ซื้ออันนี้สาม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอึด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 
อุ้ยแปดพันไม่ไม่พอ
ด่านต่อไปด่านห้าซอมบี้อึดมาก น้ำมันจะหมดฮะ
ฉันยังไม่เคยไปถึงเลย
อันนั้นก็ยังไม่เคยไปถึงด่านห้า ฉันแค่กำลังมาอยู่แต่มันไม่มีวัสดุไปส่งเราก็ไม่ได้ตังค์อยู่ดีอะ เฮ้ย โอ้โหลงไปข้างล่าง แป๊บนึง โอ้เขามั่วนี่โอ้ย มันตามไปอีกแล้วเนี่ย อุตส่าห์คือหัวมาทางนี้วะโอเค โอ้ยจะตายตายตาย เออ
ตุ้ยฉันอ่ะฉันอ่ะตุ้ย
มันหลอกเราหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยมันคือเขาวงกต ทางนี้คืออะไรเนี่ย Peace like the game ไม่มีอะไรทางนู้น โอ้ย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 จะตายแล้ว ก็ รถเรามันเลี้ยวยากทีนี้เราก็เลี้ยวเลย เอือ ชนอีก โอ๊ยกระสุนหมดเออ โอเค แต่เราปลดล็อกของใหม่ไปแล้วไงนี่ปืนใหม่
ปืนอะไร
ปืนใหม่เร็วกัน
อยากขี่รถนานมากเลย
บัมโอ้โห อุ้ยได้เลือดร้อยยี่สิบเลยมีที่ส่งของใหม่มาทีนี้เราได้มาเราซื้อเร็วกันเลย damage สองร้อย ปืนนี้ damage ห้าสิบเองเราซื้อมาสามอันอะ
ฉันรู้แล้วว่าฉันขาดอะไรขาดความสามารถ
เอ้าแล้วก็ต้องเพิ่มน้ำมันแล้วก็ลบ อันนี้ไปก่อน
ความเร็วสูงสุดตอนเนี้ยฉันมากกว่าหนึ่งร้อย โอ้ยเร็วเกินโอ้ยสองมากกว่าสองร้อยด้วย
เยอะที่สุดของนายแล้ว
เยอะที่สุดเท่าที่ฉันเคยขับมาฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดยิงป้อมปืนฆ่าให้หมดเลย
โอ้ my god ที่ส่งของอันใหม่ อันยักษ์เลยที่ส่งของอันใหม่
เหรอนายขอดูหน่อยนายนายนายสร้างให้ดูหน่อยอ๋ออันนี้ใหญ่มากตอนนี้ความเร็วฉันมันเร็วเกินปุยอ่ะนายมาดูเครื่องยนต์ฉันดิ
แล้วมีไปเยอะทำไมอะ
จะเร็วได้แค่ไหนกันเชียว ไปติดเครื่องยนต์เพิ่มไปอีก
ลองดูดิด่านสามจะได้ตังค์เท่าไหร่
วะ
ใช่รถนายไหมเนี่ยที่คว่ำแล้วก็ชักกระดึกอะ
คว่ำ ใช่ขอโอกาสใหม่
อ้าวปืนอยู่สูงเกิน เอาไปแค่เร็วกันสามอันก็พอแล้วมั้งดูได้ยิงมันไงเร็วกันโอ้โห ใช้แค่สองนัดแล้วแถม damage สามร้อยเลย
ฉันจะลองเข้าทางลับดูโดยที่
เอ้ย
มีล้อแค่สองอัน
เลี้ยวบักไหมเลี้ยวบัก ถ้าเลี้ยวบักมันจะช้ามาก อันนี้เร็วเลี้ยวก็เลยไม่บัก อืมกว้างเกินอีกไม่แต่งไปได้โอเค พอดีเลย ด่านสามได้ตังค์เท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวดูก่อนเออถ้าเราวางแบบนี้มันก็จะไม่ได้ดิ เออมันไม่ได้ เพราะว่ามันจะผ่านด่านนี้ไม่ได้ซวยแล้ว คือปัญหายักษ์ใหญ่ขึ้นมาที่ส่งของอันยักษ์มันไปยากเกินจะวางไว้ไหนไม่รู้ให้มันยาวขึ้นนายปืนใหม่ยิง skeleton ทีเดียวตาย
เหรอ
เร็วกันอ่ะด่าน สามได้ตังค์เท่าไหร่ ทีละหมื่นสี่โอเคเลยทีนี้มีอยู่หมื่นสี่ให้รถมันรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นเดี๋ยว ทำไมวางข้างบนแล้วรถมันไม่ได้รับน้ำหนักมากขึ้นแล้ว
น้ำหนักมันไม่ได้ทำเพิ่มขึ้นเลย ได้เวลาปรับปรุงใหม่หมด
เพื่ออะไร
นายนายฉันสร้างอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ยต้องสร้างทุกอย่างใหม่แล้วเนี่ย
นายนายดูล้อหลังฉันดิ
เออโอเคนายฉันรู้สูตรใหม่อะนายเดี๋ยวไว้สร้างล้อทีหลัง
ตอนนี้กระสุนมีอยู่หนึ่งพันเจ็ดครั้งนี้ จะไป ให้ผ่านด่าน ไปให้ถึงด่านห้าเลย คนอื่นเขาเน้นรถเร็วกันอะส่วนฉันไม่ได้เน้นรถเร็วส่วนนายเน้น
ฉันไม่ได้อะไรทั้งสิ้น
อยากไปถึง checkpoint ห้าห้า
ฉันปรับปรุงรถครั้งใหญ่เลยนานไง
ปรับทำไม
ก็อยากปรับอะเรื่องของฉัน
ตรงนี้ได้หมื่นหก ดูจากกล่องลังข้างบนมุมซ้ายบนนะทุกคนดูว่า มันขายได้เท่าไหร่ตอนนี้ มาถึงด่านสี่แล้ว เอ้ยไม่ได้ถึงจะถึงด่านสี่แล้ว ต่อไปด่านห้าน้ำมันยังเหลือครึ่งแกลลอนน่าจะชิว ไม่ชิวหรอก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยก็ก็ยังฆ่ายากอยู่ แต่ก็ดีขึ้นเออนึกว่ารถติด เบรกเบรกเบรกไม่อยู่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 โอ้ยรถเบรกไม่อยู่โอ้ยรถเบรกไม่อยู่เพราะอะไรมาเร็วเกินเหรออาจจะต้องมีอะไรมาถ่วงข้างหลังว่ะ
แหม
นายปรับปรุงเสร็จยังอ่ะ
ได้ฉันมา ยังไม่เสร็จลองก่อน
สูงตรงนี้มันมุดรูเลยไม่ได้นะ
ใช่ฉันรู้ แต่ว่า อันของฉันนั้นชอบตันสองแล้ว โอ้ตุยแน่เลย โอ้ เฮ้ยถึงด้านสามอ่ะเนี่ย มีสิทธิ์ถึง เกือบถึงแต่ไม่ถึงเพราะชนตุย
ใกล้ผ่านแล้วถึงด่านสามแล้ว ล้อหน้าเลยแล้วมาหน้า ไม่เห็นมันถล่มเลยอ้าว โอ้ยไม่ถึงอ่ะ เครื่องยนต์เพียบ
หือ ไงล่ะ
อ๋อเรา save รถได้
เอาแล้วอันเมื่อกี้ฉันไม่ save ไปจริงๆฉันอะเคยเห็นแต่ฉันไม่รู้ว่ามันคือ save
เรา save รถนี้ก่อนแต่แต่มันพิมพ์ไม่ได้
ลองเล่นดูความเร็วเกินหนึ่งร้อยย่า ล้อฉันมันเยอะเกินไปไหมเนี่ย
ไปไม่ถึง ยากเกิน โอเคงั้นสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ตามช่อง Wee are NOOB ด้วยสรุปวันนี้เราไปไม่ถึงด่านห้าแล้วด่านสี่คือสูงสุดของเรา โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย